ตอนพิเศษ บทส่งท้าย ตอนที่สอง ตา เสียงนิ่มดังโพล่งทะลุโสตประสาทจนทุกคนต้องพากันหยีตา เอ็งจะตะโกนทำไม หมอตกใจหมดแล้ว พยาบาลสาวที่เสียงเรียกว่าหมอกำลังแปะปลาสเตอร์หลังจากที่เย็บแผลเสร็จ ก็ตกใจนี่ กลัวตาตาย รีบเดินมาหยุดข้างเตียง แล้วเอ็งหายหัวไปไหนมา คุณอาทิตย์โทรหาตั้งหลายครั้ง แบตหมดมา2 วันแล้ว ยังหาที่ชาร์จแบตไม่เจอ นั่งนี่ ถ้ากัดตายขึ้นมาเองจะรู้ไหม เสงยกกำปั้นขึ้นเขกลงบนศีรษะหลาน นิ่มยกมือลูบหัวป้อยป้อย แล้วยายล่ะ พี่โทรไปบอกแล้วว่าไม่ต้องมา ทำแผลเสร็จกลับบ้านได้เลย ขอบใจนะลุง นิ่มหน้าจ่อย จะว่าไปก็ยังรู้สึกผิดที่ทำตัวเองให้ติดต่อไม่ได้ในเวลาสำคัญ พอนึกได้ก็รีบเอามือปิดปาก แต่ไม่ทันโดนเสงเขกหัวอีกรอบ ล้ำเส้นนักนะเอง เรียกให้มันดีๆหน่อย ปากเสียตั้งแต่เล็กยันโตไม่ยอมหาย คุณอาทิตย์อย่าไปถือสามาเลยนะครับ แม่มันไม่มีเวลาสั่งสอน วันๆเอาแต่หาเงินส่งควายเรียน โหตาพูดงี้เลย นิ่มอยู่กับตามากกว่าอยู่กับแม่อีก พอจบมัธยมต้น นิ่มก็ย้ายมาอยู่กับตายายถาวร มาขอทำงานแลกเงินค่าขนม นราทิพย์ก็ใจดี ช่วงปิดเทอมมักจะหาสารพัดงานให้ทำเหนื่อยสายตัวแทบขาด นังนี่ เดี๋ยวปัด เสร็จแล้วค่ะคุณลุง อย่าให้แผลโดนน้ำ อีก3 วันมาตัดไหม ดีนะที่รอยกัดไม่ใหญ่มาก ไม่งั้นเย็บหลายเข็มกว่านี้ เดี๋ยวไปรับยาด้วยนะคะ พยาบาลสาวหันไปบอกอาทิตย์ มีค่าใช้จ่ายไหมครับคุณพยาบาล อาทิตย์รีบถาม เจ้านายบอกไว้แล้วว่าจะจ่ายให้ แล้วแต่บริจาคค่ะ พยาบาลสาวยิ้มหวาน ขอบคุณมากครับ อาทิตย์รีบเดินตามพยาบาลออกไปเพื่อจัดการรับยาและหย่อนค่ายาตามศรัทธาลงกล่อง ชิ เห็นสวยเขาหน่อย ยิ้มฟันเหลืองเชียวเห็นแล้วอดไม่ได้ ก็มาหน้าหมั่นไส้นี่นา เอ็งบ่นอะไรงบงิบฮะนางนิ่มเปล่าบน ตาลุกไหวเปล่า จะเดินเองหรือให้นิ่มเรียกคนมาหาม อีหลานเวนข้ายังไม่ตาย และยกกำปั้นเขี่ยกะโหลกเป็นครั้งที่3นิ่มไม่เจ็บกลับนั่งลงใส่รองเท้าให้ตาช่วยพยุงออกไปนอกห้อง แล้วก็ต้องเบ้ปากตาขวางเมื่อพยาบาลสาวคนเดิมทำท่าอิดออดตอนส่งถุงยาให้อาทิตย์ มีสวยมั่งก็แล้วไป เอ็งว่าอะไรนะพูดให้มันดังๆหน่อยข้าแก่แล้วนะเว้ยหงหูมันตึงขึ้นทุกปี ไม่ได้พูดกับตาสักหน่อยเดินเดินไปเถอะ นิ่มกระฟัดกระเฟียดนิดๆแล้วไม่ยอมหันไปมองอาทิตย์อีก เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ไปเข้านอน บนเตียงใหญ่ที่ถูกสั่งต่อให้ยาวเป็นพิเศษ11 ฟุต มีสองร่างเล็กกำลังกลิ้งไปมาแข่งกัน คืนนี้หนูดาวอยากนอนกับคุณพ่อค่ะ กลิ้งกลับมาทางขวาแล้วนอนแผ่หลา น้องภูก็อยากนอนกับคุณแม่ครับ กลิ้งกลับมานอนทางซ้ายแล้วกางแขนกางขาบ้าง งั้นก็มานอนดีๆค่ะ หนูดาวเป็นผู้หญิงไม่นอนกางขาแบบนั้น น้องภูก็ขยับเข้าไปตรงกลางอีกนอนริมเดี๋ยวดิ้นตกเตียง หนูจันน่ะ เสียงเล็กอีกเสียงนั้นเว้าวอนไม่แพ้ลูกทำหน้างุ้มปากจูยังกับหน้าเอ็นดูซะเต็มประดา ปิดไฟสิคะได้เวลาเข้านอนแล้ว นราธิปทำเสียงจิจ๊ะแต่ก็ยอมปิดไฟ ไม่ถึง15 นาทีเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของคนตัวเล็กทั้งสอง แขนยาวๆยื่นไปสะกิดเมียรัก ไม่ง่วงหรือไงคะ ชมจันทร์หรี่เสียงตัวเองเพราะกลัวว่าลูกจะตื่น ไม่ ตอบแล้วก็ย่องไปเปิดประตูห้องนอนและห้องข้างๆก่อนจะกลับมาที่เตียง ยกตัวเล็กคนพี่ออกไปก่อน ไม่ถึงอึดใจก็ยกคนน้องตามไป กลับเข้ามาอีกครั้งพร้อมสีหน้าระรื่น ชมจันทร์รู้ว่าสามีกำลังสื่ออะไร หนูจันจ๋าพี่อยากได้อีกคน ลูกหรือเมียคะ ลูกสิเมียมีคนเดียวก็รักจะแย่หลงจนไม่ลืมหูลืมตาแล้วเนี่ย เอามือลูบไล้ไปตามเนื้อตัวสาว ไหนตอนนั้นบอกว่าสองคนพอ ก็ตอนนั้นไม่เหมือนตอนนี้นี่นาลูกเริ่มโตแล้วพี่กลัวเหงา อีกหน่อยหนูดาวแต่งงานไปอยู่กับคนอื่นเหลือน้องภูคนเดียวน้อยไป หนูจันมีลูกชายให้พี่คนนะ รู้ว่าเหนื่อยถ้าพี่ท้องเองได้พี่ทำไปแล้ว ไว้ตอนแก่เราจะได้มีหลานหลายๆคนไง ดูแม่พี่สิมีความสุขขนาดไหน พูดอ้อนไปมือสนเริ่มซุกไซเข้าในเสื้อชุดนอน งั้นแค่อีกคนเดียวพอนะคะ ห้ามขออีกแล้วนะได้จ้า เขาตั้งใจแล้วว่าจะขอทีละคนทำให้เพลินจะได้ของ่ายๆบนเนินดินมองเห็นดวงจันทร์กลมโตสว่างไสว อาทิตย์นั่งยืดขามองแสงสีนวลเพลินตา ในมือมีเบียร์ขวดเล็กที่เขาไม่ได้ดื่มมานานมาก ครั้งสุดท้ายคือช่วงที่การะเกดจากไปแล้วหลายเดือน ไม่คิดว่าจะอยากดื่มอีก เพียงแค่ได้รู้ว่าเธอจะกลับมาพร้อมสามีและลูก ถึงวันนี้สถานะทางการเงินจะดีขึ้นมากตามตำแหน่งงานที่นราธิปมอบให้ แม้จอมทัพจะช่วยรับภาระทุกอย่างของคนในครอบครัว แต่เขาก็ไม่มีวันร่ำรวยได้เท่าผู้ชายคนนั้น คิดถูกแล้วที่ปล่อยเธอไป ธุรกิจจิวเวลรี่ของคนคนนั้นโด่งดังจนทั่วโลกรู้จัก จะหาเพชรน้ำงามประเคนให้เมียมากแค่ไหนก็ได้ ส่วนเขาเก็บเงินแทบตายยังมีปัญญาซื้อได้ไม่ถึงเศษเสี้ยว เขาคงไม่เหมาะมีชีวิตคู่ ยังเข็ดขยาดที่ไม่อาจดูแลใครได้ ทำงานเก็บเงินไว้กินตอนแก่เห็นจะดีที่สุด แล้วค่อยหาบ้านพักคนชราสักแห่งไว้พักพิงก่อนตาย ลุงคิดถึงผู้หญิงคนนั้นมากเหรอ อาทิตย์เกือบสะดุ้งเพราะกำลังติดอยู่ในห้วงความคิด ดึกป่านนี้แล้วทำไมยังไม่นอน ตอบมาก่อนสิ ว่าคิดถึงมากเลยเหรอ คนไหนล่ะจะได้ตอบถูก ก็แฟนเก่าลุงไง แค่ได้ข่าวว่าจะพาผัวมาเที่ยวถึงกับต้องมานั่งซดเบียร์ย้อมใจ นิ่มอยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็นลุงกินสักอึก อาทิตย์นิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะถอนหายใจ ผู้หญิงคนเดียวที่เขาคิดถึงน่ะเดาได้ แต่ที่ไม่แน่ใจเพราะไม่คิดว่านิ่มรู้ ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ไปนอนได้แล้ว ดึกดื่นออกมาอยู่ที่เปลี่ยวมันอันตราย ก็ตอบมาก่อนสิ เลี่ยงอยู่นั่นแหละ ถ้าตอบแล้วถึงจะไปนอน อาทิตย์ตอบแค่สั้นๆแล้วหันหน้าหนี อะไร แค่เนี่ยนะ ถามว่าอะไรก็เรื่องนั้นแหละ ตอบแล้วทีนี้จะไปนอนได้หรือยัง ลุงมานั่งบ้าอยู่ตรงนี้ระวังยุงหามล่ะ นิ่มไม่สบอารมณ์เดินกระฟัดกระเฟียด ผิดคาดคือ อาทิตย์ไม่โกรธแต่กลับยิ้มมุมปากแล้วคิด เด็กเหลือขอนี่อยู่รอดปากเหยี่ยวปากกามาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร ดื่มเบียร์จนหมด แล้วเดินตากลมเย็นๆกลับบ้านพักผู้จัดการที่เจ้านายยกให้อาศัย เสียงเถียงกันแบบออกรสชาติของสองตาหลานที่หน้าแปลงดอกไม้ทำคนงานยืนมุง ให้แผลหายก่อนได้ไหมตาจะดื้อเลยนักหนาหยุดงานวันสองวันไม่ตายหรอกนะเอ๊ะนางนิ่ม ถ้าข้าหยุดแล้วจะเอาอะไรกิน เงินรายวันนะเว้ยไม่ใช่รายเดือน ข้าไม่กล้านอนกระดิกตีนอยู่เฉยๆอย่างเอ็งหรอก เรียนจบมาเสียเปล่าไม่รู้จักทำมาหากิน ตาพูดเหมือนนิ่มไม่เคยทำงาน เคยทำแล้วไงวะ ตอนนี้ไม่ได้ทำก็เท่านั้นแหละ ถ้าจะว่างไปวันๆแล้วมาวุ่นวายกับข้าเอ็งเอาเวลาไปหาผัวรวยๆดีกว่า ยุ่งไม่เข้าเรื่องเกะกะชิบหาย ยืนขวางอยู่ได้หลบไป เสงผลักหลานสาวจนเซ ตา ไม่ให้ทำนะเดี๋ยวแผลฉีก นิ่มตั้งท่าจะตามไปเอาเรื่องแต่กลับถูกคว้าแขนไว้ พอได้แล้ว นั่นตานะ พูดกับผู้ใหญ่ให้มันดีๆ อาทิตย์ดุนิ่มเหมือนอย่างเคย ลุงไม่ต้องยุ่ง ไม่เห็นเหรอว่าตายังเดินกระเพลก ถ้าไหมหลุดแผลฉีกจะทำไง พี่สั่งให้หัวหน้าคนงานจ่ายงานที่ไม่ต้องเดินให้แล้ว แล้วก็ไม่รู้จักบอกตั้งแต่แรก นิ่มสะบัดแขนออกจากมือของอาทิตย์แล้วเดินลิ่ว แล้วจะไปไหน ไม่ต้องยุ่ง ทำงานของลุงไปเถอะ นิ่มเดินปาดน้ำตาจนถึงบ้านหลังใหญ่ เห็นรถจอดอยู่ก็รู้ว่านราธิปยังไม่ได้ออกไปทำงาน ทีแรกว่าจะมาหาชมจันทร์แต่ในเมื่อเจ้าของไร่อยู่ก็สู้คุยกับเจ้าของไปเลย ตอนพิเศษ บทส่งท้าย ตอนที่3ว่าไงนะ จะสมัครทำงานที่นี่ นราธิปแทบจะทิ้งช้อนกินข้าวในมือ ค่ะ แล้วจะทำงานอะไร ในออฟฟิศยังไม่มีตำแหน่งว่าง งานที่แปลงก็ไม่น่าทำเงินเดือนไม่คุ้มกับวุฒิ ให้ทำแทนตาก็ได้ เอาเงินเดือนเท่าตา ถ้ามาด้วยอารมณ์ก็ไปสงบสติอารมณ์ก่อน อาทิตย์มันสั่งหัวหน้าคนงานไปแล้วว่าช่วงนี้ให้จ่ายงานเบาๆให้เสงทำนราธิปอธิบายเผื่อคนร้อนจะเย็นลง เบาแค่ไหน ถ้าต้องยกจอบก็ไม่เบาหรอก นิ่มยังไม่วางใจ ไม่รู้ ไปถามไอ้อาทิตย์เอง มันบอกว่าเบาฉันก็ไม่ได้สนใจแล้ว ไปไปฉันจะกินข้าวกับเมีย นราธิปออกปากไล่อย่างไม่จริงจัง นิ่มไม่ต่อล้อต่อเถียงแต่รีบวิ่งหายไปอย่างรวดเร็ว ดูมันสิ เมื่อไหร่จะหายจากไอ้โรคม้าดีดกะโหลกก็ไม่รู้ นราธิปหันมาบ่นกับเมียที่นั่งแกะก้างปลาหยิบเนื้อใส่จานข้าวให้เขาพร้อมกับตักข้าวใส่ปากลูกชายคนเล็กไปด้วย วันนี้อยู่กันแค่3คนพ่อแม่ลูกเพราะคุณย่าอาสาพาหลานสาวไปเดินซื้อของที่ตลาด ต้องมีคนปราบค่ะถึงจะหาย ปากแบบนี้ใครจะอยากได้เป็นเมีย นิ่มไม่ได้แย่จนถึงขั้นดัดไม่ได้หรอกค่ะ ที่โวยวายก็เพราะห่วง ลึกๆโดดเดี่ยวจนกลัวว่าจะเสียที่พึ่ง ไม่มีตากับยายก็คงไม่มีใครละ ยังเหลือพ่อกับแม่นี่ เอาช้อนตักเนื้อปลาไร้ก้างเข้าปากตัวเองไปด้วย ตั้งแต่เราแต่งงานกัน จันยังไม่เคยเห็นพ่อแม่ของนิ่มมาหาลูกสักครั้ง แล้วนิ่มก็ไม่เคยไปไหน ขนาดปิดเทอมยังมาขอทำงานในไร่ นราธิปพยักหน้าให้กับการตั้งข้อสังเกต ก็หวังว่าจะมีใครสักคนเข้าใจ มีแน่ แต่อยู่ที่ว่าจะเปิดใจหรือยัง ชมจันทร์คล้ายพูดกับตัวเองมากกว่า หนูจันว่าอะไรนะ อ๋อ เปล่าค่ะ แค่บ่นก้างปลาเฉยๆ ทำไมตัวนี้ก้างเยอะจริง ครบ3 วันเสงตัดไหม พอเห็นว่าแผลหายดี อารมณ์ของคนจ้องเอาเรื่องก็เบาลง มีเวลาเหลือให้เที่ยวเล่น วันนี้ก็ออกไปนอกไร่กับเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน กว่าจะกลับมาก็ค่ำ มองไปไกลๆที่เนินดินลูกเดิม นั่งกินเบียร์อีกแล้ว คราวนี้นิ่มเห็นว่ามีขวดเบียร์มากกว่าครั้งก่อน และคนนอนเอนตัวดูดาวยังถืออีกขวดในมือ กินแล้วช่วยให้ลืมได้เหรอ จะห้ามเหรอ อาทิตย์ปลายตามองแล้วกระดกขวดเล็กเข้าปาก เปล่า จะไปซื้อมากินบ้าง เธอเองก็มีเรื่องที่อยากลืมเหมือนกัน เล่าสิ จะดูว่าสมเหตุสมผลพอไหม ไม่ต้องยุ่ง เรื่องของลุงมีเหตุผลตาย อาทิตย์ลุกขึ้นนั่งตัวตรงแล้วหันจ้องหน้า ดุอีกแล้ว นิ่มคิดในใจ ยอมนั่งลงใกล้ๆ ความจริง พ่อกับแม่นิ่มเลิกกันนานแล้วล่ะ แต่ยายกลัวอายคนเลยสั่งไม่ให้พูด อาทิตย์พยักหน้า ไม่ได้แปลกใจ เพราะเขาเองก็คิดเช่นนั้นตั้งแต่แรก และแม่ก็มีผัวใหม่ ขมวดคิ้วนิดๆ ไม่แน่ใจว่าควรเล่าต่อหรือไม่ โดนปล้ำหรือเปล่า อาทิตย์ถามไปทำเอาคนฟังอึ้ง เกือบ ถีบยอดหน้ามันแล้ววิ่งหนีออกมา แม่ล่ะ ได้บอกแม่ไหม ไม่ต้องบอก แม่กลับมาเห็นพอดี แต่แม่ทำเฉยๆ เพราะตอนนั้นท้องลูกของมันอยู่ แล้วก็ส่งนิ่มมาอยู่กับยายแทน ทุกวันนี้แม่ก็ยังอยู่กับมัน กับลูกของมัน ขนาดนิ่มเรียนจบ แม่ยังไม่ดีใจเลย รู้ได้ยังไงว่าแม่ไม่ดีใจ แม่แค่มาคำเดียว งานรับปริญญาปีหน้าก็ว่าจะไม่ไป คงไม่มีใครไปถ่ายรูปด้วย อายเพื่อน เขาไปรับนั่นแหละ ยังมีตากับยายอยู่ เดี๋ยวพี่พาไปให้ก็ได้ นิ่มทำตาโต มองหน้าคนพูด ในใจลึกๆ แอบรู้สึกดี ไม่ต้องลำบากหรอก ค่อยเอาชุดกลับมาถ่ายรูปที่นี่ ยังไงก็อายอยู่ดี เพราะไม่มีของขวัญ ดอกไม้ หรือตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ อย่างใครเขา อายอะไร ที่เรื่องน่าอายกว่านี้ยังเห็นหน้าด้านทำออกบ่อย ลุง ด่านิ่มอีกแล้วนะ ลุงไม่รู้หรอก บางคนแค่สอบเสร็จ พ่อแม่ก็เอาของขวัญมารับถึงหน้าห้องแล้ว ส่วนนิ่มไม่มีใครเอา ต่างกันอย่างฟ้ากับเหว ถ้าไม่อายก็บ้าแล้ว ไม่ต้องหวังเรื่องของขวัญ ชาตินี้ไม่เคยสัมผัสว่าความรู้สึกตอนที่ได้แกะกล่องกระดาษผูกโบนั้นมันเป็นอย่างไร ก็เลยต้องทำห้าวกลบความอาย เขาพูดแทงใจเข้าหน่อยทำเป็นหน้าหงิก แล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญเรียนจบ บอกมา เดี๋ยวซื้อให้ ไม่ต้อง แค่ลุงช่วยติวให้ตอนสอบก็เป็นพระคุณใหญ่หลวงแล้ว หัวขี้เลื่อยอย่างเธอไม่ต้องหวังเรื่องเรียนพิเศษ แค่มีเงินจ่ายค่าเทอมก็บุญแล้ว ไม่เอาแน่นะ ให้คิดอีกที ว่าจะเอาหรือไม่เอา นิ่มเม้มปากแน่น คิดถึงสิ่งที่อยากได้ที่สุด แล้วมองขวดเบียร์ในมืออาทิตย์ เอา แต่ขอชิมไอ้นั่นก่อนได้ไหม ได้สิ อาทิตย์ยื่นของในมือ นิ่มยกขวดขึ้นดื่มแล้วทำหน้าเหยเก มันน้ำองุ่นอัดแก๊สนี่ ใส่แอลกอฮอล์นิดหน่อย ลูกค้าลองผลิตสูตรใหม่และเอามาให้ชิม ก็คล้ายๆไวน์นอก แต่ผลิตในไทย กินง่ายไม่ฝาด หวานปะแล่ม ไม่เหมือนกินองุ่น จะน้ำตาลก็ไม่ใช่ ไม่อร่อยเลย เบอ แลบลิ้นออกมาซะยาวจนอาทิตย์ส่ายหน้า ก็บอกอยู่ว่าสูตรใหม่ เพิ่มสารแทนความหวานเข้าไปมั้ง แล้วยังไง ของขวัญที่อยากได้คือจะขอชิมแค่นี้ นิ่มสูดลมหายใจ ที่ขอกินน่ะ แค่จะเรียกความกล้า แต่ดันเป็นน้ำองุ่น กินให้เสียปาก ลองขยับตัวเข้าใกล้คนใจป้ำอีกนิด แล้วกระซิบขอในสิ่งที่อยากได้ อาทิตย์ฟังคำขอแล้วถึงกับเบิกตาโต ยอมรับว่าอึ้ง แต่ก็ฟังจนจบ นิ่มถอยหลังทำหน้าหงิมหงิมรอลุ้นคำตอบ แน่ใจนะ ว่าจะเอาแบบนี้ อาทิตย์ถามเสียงเข้ม อืม ไม่เสียใจแน่นะ อืม นิ่มส่ายหน้ารัว เพราะมั่นใจว่าคิดดีแล้ว อาทิตย์ยกก้นขึ้นเล็กน้อย ล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบพวงกุญแจโยนใส่มือนิ่ม คนรับไว้แทบจะยิ้มแก้มปริ ก็มันอดไม่ได้จริงๆ จากนั้นรีบวิ่งหายไปในความมืด อาทิตย์เงยหน้ามองพระจันทร์แล้วนั่งดื่มต่อจนหมด เกิดรอยยิ้มที่ข้างแก้มเล็กน้อย เขาเก็บขวดเปล่า4 ใบทิ้งถังขยะ สองมือล้วงกระเป๋าเดินหายไปในความมืดบ้าง ทำอะไรอยู่ ลุกหนีกลางดึกแบบนี้แล้วพี่จะกอดใคร นราธิปลุกจากที่นอนตามมากอดเมียถึงริมหน้าต่าง ไม่เหนื่อยหรือไงคะทำไมไม่นอน ไม่มีหนูจันอยู่บนอกพี่นอนไม่หลับ เขากดจมูกลงบนแก้มนิ่มแล้วสูดลมหายใจ สายตาเหลือบเห็นภาพในโทรศัพท์ที่เมียรักกำลังกดส่งข้อความ รูปไอ้อาทิตย์นี่ ทำไมซูมซะใกล้เชียว ส่งให้เกดดูค่ะ สามีเห็นแล้วจะมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่าไอ้นั่นยิ่งหึงเก่งๆอยู่นะ เมื่อตอนไปงานแต่งที่ฮ่องกงจนถึงงานเลี้ยงฉลองสมรสของเขาที่กรุงเทพคริสโตเฟอร์แทบจะกกกระเกตที่ตั้งท้องอ่อนๆเอาไว้ในอก มีรูปนิ่มอยู่ด้วยไงคะ เกดอยากเห็นพี่อาทิตย์มีความสุข เคยบอกว่าถ้าถึงวันนั้นก็ให้ส่งรูปให้ดูบ้าง ผ่านมาหลายปีคุณคริสคงเลิกหึงแล้วค่ะ ว่าได้ที่ไหนลูกสามแล้วยังให้ลูกน้องตามเฝ้าเมียอยู่เลย นึกถึงตอนไปฮ่องกงเมื่อปีก่อนแค่เมียจะพาเพื่อนไปซื้อของแต่ตัวเองติดงานก็ยังอุตส่าห์ส่งคนมาเดินตามจนเขานึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้4 คนแล้วเถอะค่ะ ฮะ อีกคนโผล่มาตอนไหน เกตว่ารอบเดือนหายแถมคลื่นไส้น่าจะท้องอีกคน แต่ยังไม่ได้บอกคุณคริสรอให้แน่ใจก่อนโอ้7 ปี4 คนบ้าไปแล้ว พอคิดได้นราทิพย์รีบยึดโทรศัพท์จากมือเมียทันที พี่ทิพย์เอาไปทำไมคะจันคุยกับเกตอยู่ไม่ต้องคุยแล้วเสียเวลาปั๊มลูกพี่จะได้มีอะไรอวดก่อนบ้านนั้นมาถึงเดี๋ยวโดนไอ้คริสข่ม ว้ายพี่ทิพย์อวดกันเรื่องเมียท้องเนี่ยนะแน่นอนละ ไม่พูดให้เสียเวลารีบยกเมียรักขึ้นเตียงสมใจ บนรถกระบะที่กำลังขับวนไปรอบๆมีเจ้าของไร่กับผู้จัดการคุยเรื่องงานตามปกติ ผิดก็แต่เป็นเวลาเย็นย่ำกว่าทุกทีเพราะวันนี้ลูกค้าเยอะมากเพิ่งมีเวลาปลีกตัวเข้ามาสำรวจ เก็บงานก่อนจะเริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้ เย็นแล้วเดี๋ยวแกแวะไปกินข้าวที่บ้านฉันเลย ป่านนี้โรงอาหารคงไม่เหลืออะไรให้กิน นราทิพย์ดูนาฬิกาข้อมือ เลย6 โมงเย็นแล้ว ปกติที่โรงอาหารจะเริ่มตักข้าวตอน5 โมง รู้สึกไม่ดีที่ให้ลูกน้องทำงานเกินเวลาแล้วยังปล่อยให้ไปหาข้าวกินเอง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมกลับไปกินที่บ้าน นราทิพย์กำลังจะอ้าปากถามแต่โทรศัพท์ของอาทิตย์ดังขึ้นซะก่อน ว่าไง พี่อาทิตย์จะกลับกี่โมงกับข้าวจะเย็นหมดแล้วนะ งานยังไม่เสร็จ อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมง ถ้าหิวก็กินไปเลย ไม่หิวค่ะจะรอพี่อาทิตย์ อาทิตย์กดวางสายแล้วขับรถต่อ แต่เสียงที่ลอดออกมาทำให้สมองของอีกคนเต็มไปด้วยคำถาม เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีผู้หญิงมารอกินข้าวที่บ้าน มีบ้างครับ คำตอบทำนราทิพย์ถึงกับอุทานในใจ มันไม่ปฏิเสธ ว่าแต่ใครอ่ะ ใช่คนในไร่หรือเปล่า ฟังฟังไปเสียงคล้ายนิ่มเนอะ แต่อย่ามาดีดกะโหลกนั่นเรียกแกว่าลุงนี่ เสียงคนถามสูงขึ้นนิด รอฟังว่าอาทิตย์จะตอบหรือไม่ ก็นิ่มนั่นแหละครับเดี๋ยวนี้พูดจาดีขึ้นเยอะ ไหนว่าเป็นเด็กเหลือขอ ก็ค่อยๆสอนกันไป แล้วอาทิตย์ก็ต้องสะดุ้งเมื่อจอดรถเสร็จพบว่าเจ้านายยื่นหน้าเข้ามาเสียใกล้ เอาอะไรสอน กินเด็ก ผมมีเจ้านายเป็นไอดอลครับ นราธิปห่อปากเถียงไม่ออก นับวันมันยิ่งวาจาคมกล้า ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ก็ยังไม่นาน ไม่นานแต่ไม่เรียกลุงแล้ว เรียกมาตั้งหลายปีเลิกง่ายๆงี้ ของมันดีจริงๆครับ ไม่ได้บังคับ อันนี้นิ่มเลิกเองบอกว่าเรียกผัวว่าลุงมันดูแปลก ไปทำอีท่าไหนเข้าถึงศีลขาดวะ ก็ เด็กมันยั่วครับเฮ้ย มันก็ยั่วมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทำไมเพิ่งมาตะบะแตกเอาตอนนี้ ฉันยังนึกว่าแกไม่ชอบ ก็ครั้งนี้ยั่วหนักจริงๆครับ ว่าแต่ถึงบ้านแล้วเมื่อไหร่คุณทิพย์จะลงผมหิวข้าว แหม เขินหน่อยทำไร่นะมึง เออไม่ถามแล้วก็ได้ เอารถกลับไปเลยเดี๋ยวนี่มันจะรอนานแล้วพรุ่งนี้เช้ามารับฉันด้วย ครับ นราธิปลงจากรถมองตามหลังแล้วอมยิ้ม ในที่สุดอาทิตย์ก็หาสิ่งที่เป็นของตัวเองเจอสักที เมียเขานี่มองการไกลจริงๆ เคยพูดมาหลายปีแล้วว่านิ่มมีใจให้พี่อาทิตย์ ให้นับถอยหลังรอวันอาทิตย์ใจอ่อน เป็นแบบนี้การะเกดคงสบายใจ ไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาที่ตัวเองมีความสุขอีกแล้ว ขับรถออกไปได้สักพักแต่ไม่รู้ทำไมยังยิ้มไม่หุบ นึกถึงคืนนั้นแล้วยังทึ่งไม่หาย เด็กบ้านี่ร้ายกาจพูดจาตรงเพงไม่มีอ้อมขอม นิ่มอยากได้ลุงเป็นของขวัญเรียนจบ เห็นแรดๆแบบเนี้ยยังซิงนะ ลุงชอบลุ้นไหมล่ะ ถ้าชอบไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ อายุเขาป่านนี้ให้ลุ้นเรื่องท้องนั้นไม่ซีเรียส เรื่องซิงก็ไม่ได้สำคัญแต่มันน่าสนตรงได้สดนี่แหละ เกิดมายังไม่เคยกับใคร ที่สำคัญไม่มีถุงยางสักชิ้นที่บ้าน ที่ได้แจกมาก็หมดอายุไปนานแล้ว เมื่อข้อเสนอมันดีงามเขาจึงต้องรีบโยนกุญแจบ้านให้ มองแสงของท้องฟ้าวันนี้ ตะวันใกล้ตกดินช่างดูเหงาเศร้า หากแต่หัวใจกลับอิ่มเอิบกระชุ่มกระชวย ความสุขของการได้ปกป้องดูแลใครสักคนมันดีแบบนี้เอง